สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ นี่อยู่กับเสี่ยตินครับนี่
ถ่ายอีกแล้ว
<laughs> มาแล้ว มาแล้ว นี่ว่าจะเอาไอ้นี่ สามคันนี่ นี่ กระตุกหน่อยไหม ฮะ ติน กระตุกอันนี้ให้มันติด เอามาเทียบกันหน่อยเนาะ
ตุกดิ
สามคันเลย เดี๋ยวให้คิดมันจัดการให้ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าสามคันนะครับ เจ้า S700 แล้วก็ซูเปอร์เกรด แล้วก็โปรเฟียนะครับ เดี๋ยวว่าให้จอด สีก็คนละสีเลยครับนี่ ขาวชมพู แล้วก็เขียวเหนียวซับ นี่ เดี๋ยวจะให้เทียบกันหน่อย เดี๋ยวให้เสี่ยคิดมาจ้ำตัวนี้ให้มันติดก่อน อันนี้ก็หลังนะครับ สำนักงานเรา อันนี้ก็ถังน้ำมันนะครับ นี่เรามีหลากหลายครับ ใครอยากได้เอาไปใช้ก็สะกิดเข้ามา โอ้ ใส่ยางใหม่เลยบ่อย คิดนี่นะ นี่กระบะก็ยังไม่ได้เก็บสีครับ อันนี้เดี๋ยวให้ยังสิงมาเก็บให้สักวันหนึ่ง สาดเป็นสีขาวเลย เราจ้ำไปเลย จ้ำเลย โปรเฟีย โปรเฟีย เอ้ย ไม่อยู่ๆ มันก็มาหล่อเทียบเขาเลยครับ นี่เจ้าอดีต JCM เรา แหลมครับ แหลม อันนี้ก็รถคันแรกครับ นี่ก็ยังไม่ได้ประกอบหน้าเลย เดี๋ยว รู้ว่าเราลุ้น สีกระทะพ่นเรียบร้อย ใส่เป็นสีเขียว สีเขียว อ๋อ เดี๋ยว เจ้า ติดแล้วครับ บันเทิงแน่ นี่ ท้ายก็ดำ เดี๋ยวพาไปดูภายในครับ ภายใน ถอยเลย เบรกชิปปี้ เยอะ จิบจิบ อ๋อ เดี๋ยวเปื้อน อย่าลงจากปูน แหม โอ้ แจ๋ว พร้อมฉกครับ พร้อมฉก นี่ เฮ้ย เปิดไอ้แตรดูดิ เปิดไอ้แตรลมดิ ดัง ลองเปิดดิ เปิดสวิตช์ดิ นี่เป็นไดล่ะ เป็นไดล่ะหัวหน้า เอ้ย เอาไอ้โปรเฟียโดนรีบฟื้นคืนชีพเลย เนี่ยของเสี่ยตินเขาก็มีโปรเฟียอยู่คันหนึ่ง จัดมา เปิดสำนักงานขายอยู่ตรงนี้แหละ นี่ <laughs> ฮะ
กระจังหน้า 500 กระจังหน้า 500
นี่กระจังหน้า 500 500 ก็เท่ได้ ว่างั้น <laughs> รถคันนี้ แต่งแบบประหยัดมาก แต่งแบบประหยัดประหยัด โน่นเสี่ยตินสนใจแล้วครับ เป็นไง เลส เลส มีหมุดด้วย
สวยกว่า
เออ
โอ้ ขนาดไม่มีคนอยู่บนรถมันเล่นได้อะ
เออ กดรีโมท ใช้รีโมท รีโมท รีโมท นี่ กระจังนี่ก็ใส่ สั่งมา 500 บาท <laughs> เบาไหม เบาไหม ฮะ คันเร่งเบาไหม
เบา เบา
เออ เนี่ยไอ้หัวเก่าๆ เนาะ ทำแล้วมันก็คืออยู่เนาะ
รอเลยเนี่ย
เออ
สวยเลย
จากสภาพเดิมกับสภาพปัจจุบันนี่มันต่างกันเยอะ นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้ขับถอยไปก่อนไอ้คิดรีบถอยไป จงอางครับผมฉก ถอยไปเลย เอ๊ะระบบไฟฟ้าอีก ระบบไฟฟ้าบนนั้นเนี่ย เออ แม่นไดแม่นได โอ้ คอยดูไอ้หัวสามหัวนี่ใครใหญ่ๆกว่าผมว่าไอ้โปรเฟียใหญ่กว่านะ เทียบดูเทียบดู เดี๋ยวไปดูว่า โอ้โปรเฟียกินขาด <laughs> เออ นี่พี่น้องเป็นไดล่ะ เป็นไดเป็นไดบาดนี้ โอ้ลมเนาะชุบชุบเลย ชุบชุบเลยเอ้ย เดินหน้ามาเดินหน้ามา เอ้ย เอ้ย นี่แม่นได อีกนิดหนึ่งเอ๊ะ ไม่ต้องดับเด้อ นี่
โอ้หัว S700 เล็กกว่าเขาเลย
เออ
เนาะ
<laughs> โอ้ไอ้หนู
กว้างดิ
ก็ไม่ดึงเบรกมือไอ้เบรกช็อกลมมันมีอยู่
โปรเฟียกว้างกว่า
โปรเฟีย
หัวโปรเฟีย
เฮ้ยไปยกปุ๋ยให้เขาหน่อยเฮ็ด
โอ้มันไหลไปแล้ว ว่าจะจอดถ่ายรูปกันหน่อย
ไปยกปุ๋ยให้เขาก่อน แล้วเอาอะไรไปนุ่นล้อแป๊บนึง หาดู นี่ครับ
ความกว้างต้องฟูโซ่กับโปรเฟีย มันจะกว้างกว่า
ฟูโซ่กับไอ้โปรเฟียใกล้เคียงกันเลยเนาะ
เท่ากัน
เข้ากัน
ความกว้าง
ใหญ่เท่ากัน แต่ S700 จะแคบกว่า
แคบกว่านิดนึง
แต่ความสูงก็ไม่ต่างกันเนาะ เนี่ยดูครับ
ต่างอยู่
ก้อยนิ่มยางเล็กเนาะ
นี่ยางมันเล็ก
เออ
ถ้าใส่ยางใหญ่อะมันจะสูงกว่าคันนี้ดิ
ไอโปรเฟียนุ่นยางใหญ่ของเท่าเสียตีนนะนุ่นยางพันนั่นนุ่น
เออ
เออ
11R
นี่ครับ นุ่นเขียวเหนียวซับอันนี้ก็ฟ้าใส
CCM กลายเป็นโปรเฟียเลยเนาะ
<laughs>
รอเลย
รอเลยครับ ของเสียตีนไหนคันที่จอดไว้ก็ไม่ใช่โปรเฟียอย่างงี้นี่
โปรเฟียแหละแต่
หรือว่า
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ
แบบนี้เลย
ครับเหมือนกันนี่แหละ
เมื่อไรจะฟื้นคืนชีพล่ะ
โอ้จอดไว้นั่นแหละ
เอาไปนี่เอามาจอดนี่เอ้ยเจ๋วเลยครับนี่ เนี่ยสีมันก็สวยไปคนละแบบเลยเนาะ ไอ้สีเขียวนี่ขนาดเราไม่ได้ทำทั้งคันนะมันยังดูสดใสอยู่ เนี่ยตอนแรกว่าจะทำทั้งคันพอดีว่า เสียดายครับ
แค่นี้ก็ใช้ไปเถอะนี่
เออ ใช้จนลืม เครื่องเรายังไม่นี่เลยเนาะ ยังใช้ยาว แอร์ก็เดี๋ยวจะใส่ระบบแอร์อยู่ ไปถอดคอมมาแล้ว เดี๋ยวให้จันเจ้าแอร์มา
แกมาเอาตังค์แล้วด้วย
ใคร
ค่าคอม
เออ 800 อ่ะ
ให้จันเจ้ามาบ่
จันเจ้าแหละ สำนักงานนี่ใช้แต่จันเจ้า
ไม่เรียกไอ้วังเขามาหั่นมาบ้าง
<laughs> เพราะว่ากงสุล กงสุลต้องเรียกจันเจ้า
อ๋อ กงสุลต้องเรียกจันเจ้า
บริษัทนี้คือกงสุล ก็มีอะไรก็เรียกจันเจ้ามา นี่จันเจ้าจะมาดูแลให้ ส่วนเปาบุญจิ้นนี่
เปาบุญจิ้นอยู่ไหน
<laughs> นี่เปาบุญจิ้น
เฮ้ย เปา โอ้ นี่
ให้เป็นไอ้เปาแล้ว ไม่ใช่เปาบุญจิ้นนี่ ไอ้ซาลาเปา
เท่นะ เท่ไหม สีเขียว
นี่ไปงานบุญเนาะ เอาไปจอดเรียงสามคันนี่ นี่ จัดแถวบ้านเราไป นี่จะไป พากันไป นี่ นี่จัดวัดป่านี่มั้ง เอามีตติ้งลงวัดป่าเนี่ย ฮะ นี่เอารถมาลงนี่ นี่
ก็นี่ไง จัดมีตติ้งลงตรงนี้อ่ะ
เออ
นี่เอาหินเอาทรายมาลงนี่ไง
เออ ไป
เอาหินเอาทรายมาลงนี่ไง
เดี๋ยวตินเงิน โน่น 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 พาไปดู
โอ้ ใครมาขุดให้
ขุดให้อะไร ให้ขุดลม ไปขุดลมเลย นี่เอามาปักดูว่ามันจะรอดไหม
ที่ผมให้เบอร์นะ
ไม่ ไม่ คนบ้านหนองน้ำขุ่น
มันเหี่ยวแล้ว
อ๋อ นี่ ตัดออกเลย เดี๋ยวกิ่งมันจะมาเลี้ยงกิ่งเด้
นี่
นี่มันจะมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้อีก ตัดออกเลย
เสียดายนะ มันพุ่มมันดีอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวมันแตกไหมเนี่ย ตัดนี่ นั่นก็ตัด ตัด ตัดเลยนะ
อันนี้เขาเรียก